เรียนไปแล้วไม่พอใจคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรอ ป้ายนี้เลยแหละค่ะ เอาละค่ะ วันนี้แอดมินพี่นุ่นนะคะ จะมาอธิบายข้อสงสัยหรือข้อไม่สบายใจของผู้ปกครองกันให้ชัดเจนกันเลยค่ะ คือมีผู้ปกครองหลายท่านนะคะ เวลามาสมัครเรียนกับทาง NISIT TUTOR ก็มักจะมีคำถามที่ว่า ถ้าเรียนแล้วน้องไม่เข้าใจคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรอ คือต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนนะคะว่า หลังจากที่ทีมแอดมินนะคะจัดหาติวเตอร์ได้ตรงตามความต้องการของผู้ปกครองแล้ว ทางทีมแอดมินนะคะจะส่งประวัติให้พิจารณา แถมบางครั้งนะคะยังมีคลิปตัวอย่างการสอนใน YouTube ประกอบให้ดูด้วยค่ะ
การจัดรูป ซึ่งข้อนี้นะคะ สิ่งที่เขานิยมทำก็คือการแยกตัวประกอบก่อนนะ
แต่แน่นอนค่ะ ยังมีผู้ปกครองบางท่านนะคะ ก็กังวลว่าถ้าเริ่มเรียนไปแล้วน้องรู้สึกไม่เข้าใจ ทาง NISIT TUTOR ค่ะ จะมีวิธีบริหารจัดการปัญหานี้ได้อย่างไร ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่น้องค่ะเรียนครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องรู้สึกไม่ชอบ หรือว่าไม่พอใจรูปแบบการสอนของพี่ติวเตอร์นะคะ ให้ผู้ปกครองค่ะรีบแจ้งมาอย่างพี่แอดมินเพื่อคุยปัญหาที่เกิดขึ้นได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ ทีมแอดมินค่ะ จะดำเนินการเปลี่ยนพี่ติวเตอร์ให้นะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยไม่เสียบรรยากาศความตั้งใจเรียนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ แต่ถ้าหากเปลี่ยนแล้วน้องยังรู้สึกเรียนแล้วไม่พอใจอีก ย้ำนะคะ แค่ว่าไม่พอใจอีก ทางโรงเรียน NISIT TUTOR นะคะ ยินดีคืนเงินค่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทั้งหมดนะคะ ที่แอดมินกล่าวมานะคะ หมายความว่าในการเรียนครั้งแรกนะคะ แล้วน้องไม่พอใจก็คือเรียนฟรีนะคะ ไม่มีการคิดชั่วโมงใดๆทั้งสิ้นค่ะ เฉพาะการเรียนครั้งแรกเท่านั้นนะคะ แต่ก็ต้องขอบอกอีกครั้งนะคะว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยมากค่ะคุณแม่ เพราะว่าก่อนที่แอดมินนะคะ จะแนะนำพี่ติวเตอร์ท่านใดนะคะ แอดมินเนี่ยจะคัดกรองมาอย่างดีค่ะ ในทุกวิชา ทุกระดับชั้น ทุกหลักสูตรค่ะ แต่ทางนี้นะคะ เพื่อความสบายใจของผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ทาง NISIT TUTOR ก็จะขอยืนยันอีกครั้งว่า ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ยินดีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนค่ะ